คลิปนี้มาหาเจ้านมเย็นกันหน่อยครับ ใช่รถเสียตินไหมจอดอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงไหนเนาะนี่ เห็นแต่รถจอดอยู่ตรงนี้ เอา เข้าผิดทางแล้วครับ ตายแล้วเข้าฝั่งไหนเนาะ อืมต้องข้ามมาฝั่งนี้ ฝั่งนู้นเขาปิดแล้ว อ้าว ยังไม่ได้เอากลับอีกเหรอคันนี้ สมบัติยา สรุปเป็นอะไรครับ กากบาทหรือว่าเฟืองท้าย มาวันเดียวแอ่งแม่งเลย โอ้เขาวิ่งขยะหรือเปล่านี่ โอ้วิ่งขยะ โอ้โหดู ขนกันยังไงเนาะนี่ต้องเปิดฝาท้ายไหมเนี่ย โอ้มาแล้วจานชาย โอ้ เอามาดูเขาใส่กันยังไง โอ้ ตอนแรก ตอนนั้นจะให้เสียตินมาเหมานะ แต่คงจะ ราคาไม่ลงตัว อืม มันใส่ได้ไม่เยอะนะ อ่ะ โอ้ ฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ อืม โอ้ อืมดู น่าจะหาน้ำรถหน่อยเนาะ โอ้ กล้าเปิดประตูไหมนี่กล้าเปิดประตูไหมนี่ อืมดู โอ้ โชคดีที่ลมไปทางนู้นแจ๋วเลย โอ้เอา พอละมั้งจานชู <laughs> มันไม่ร่วงอ่ะ อือหือ ยังไม่จบยังไม่จบ โอ้ โอ้ ดะเจริญเนาะ โอ้ ไป อืม โอ้ ใส่เยอะแท้ โอ้ เอาจอดทำไม อ๋อจอดดู ว่ามันร่วงไหม อุ้ย สวัสดีครับ
ครับ
ไปด้วย
มา
มันเทออกไหมนี่ มันเทออกไหมนี่
ออก
โอ้ โอ้ นอนนี่ป่ะจานชาย
นอนนี่แหละ
ฮะ
นอนนี่แหละสี่วันแล้ว
ไม่กลับบ้านเลย
ลาบเดี๋ยวจะกลับไปงานศพ งานบุญเท่าแก่
งานบุญเลย ฮะ
เท่าแก่ชอม
อ้าว ตาชม ไปแล้วเหรอ
ตายแล้ว
อ้าว
ตายเมื่อวาน
เป็นไร
ก็แกเป็นเมื่อวานตั้งหลายปีแล้ว
โอ้เป็นเบาหวาน อืมเป็นเหมือนกันเลยผมก็เบาหวานนี่
เป็นหลายปีแล้ว
จะตายตอนไหนวะนี่ อันนี้ก็เบาหวาน
ตาย ก็ดูผมจอยเอาจอยเอา
ใกล้ยัง
โอ้ อีกยี่สิบปีนน
โอ้จริงเหรอ
นั่นเลย
โอ้อยู่นานแท้
เอา
อยู่นานมันลำบากดิ
ใช่ไหมลำบากใครอ่ะ
เออ ก็ลำบากตัวเองนี่แหละ รีบๆตาย
ใช่ไหม
รีบๆเออ อยู่ไปมันลำบากโรคอะเป็นโรคอะ อืม
เจชมตายเมื่อวานตายเมื่อวานก็
อ๋อเหรอ
เอาออกมาจากโรงพยาบาลก็ถอดเครื่องหายใจก็
อืม
นั่นแหละ
นะ
ครับ
เก่งอายุอายุเยอะด้วยแหละเนาะ
อายุหกสิบกว่ามั้ง
ใช่ไหม
ใช่
อืม โอ้
โอ้
สีโดมเหรอ
มันเขมร เสโดมไหมหกล้อ เออ โคกกันนั่นน่ะ โคกมิเนียม้
โอ
โคกมิเนียมไง
จานชาย
ครับ
ให้เลือกอาชีพหนึ่งอาชีพ หนึ่ง รถดำ สอง รถพ่วง สามรถดำข้อเกษตร สี่รถแมคโคร
ไหน
ห้ารถสไลด์
โอ้ผมก็เลือกอยู่บ้านเลยเนาะ
นึกว่าจะเลือกเปล
เลือกอยู่บ้านสบายๆเปิดแอร์เย็นๆอยู่นะ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
เอาแล้วมาขับรถดำทำไมอ่ะ
โอ้ก็มันทำไงแล้วมัน
โอ้
ได้ ก้าวขาเหยียบมันมาแล้ว
อืมอยากออกจากวงการนี้ไหม
โอ้ยอยากจนแต่ลูกมันยังไม่จบ
อ๋อ
ให้ลูกจบก่อน
เหรอ โอ้ ใครมาถมตรงนี้วะ โดมวะนี่
ลูกเรียนจบอะไรนั้นทำตัวสบายๆ
อืม นี่แหละก็มีทำไมจ๊ะ
นะ
มีทำไม
ก็หาตังค์ให้ลูกดิ
อืม
ลูกมันหาตังค์ ใช้เองยังไม่ได้เนาะ ถ้ามันหาตังค์ใช้เองได้เมื่อไหร่เราก็สบายวันนั้นแหละ
เหรอ
ใช่
อืม
โอ้
โอ้เนาะ
ย เวลาปล่อยคาดเวลาเราเข้าคิดว่ามันเข้าเวลายกขาปุ๊บมันกรุบ
โอ้ ลมเย็น พวกเขาทำทางใหม่
กวาดจะนาวัด
โอ้ จานชายวิ่งคาราบาวได้กี่วันแล้วนี่
สี่วัน
สี่วัน
ครับ
สี่วัน สี่สองเป็นแปดแปดพันบ่
ผัด
โอ้ หมูเลยเนาะ มีงานแบบนี้ก็แจ๋วเลยเนาะ
มีงานรายวันนะมันไม่ต้องนั้นน้ำมันเขา
อื
เราวิ่งไปเลย
มใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวก็เอาแรงชนเนาะ
เสร็จคาราบาวไปไหนต่อ
ก็หา ไป
หาเลาะๆแถวบ้านกรวด
เลาะๆแถวบ้านนั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่ตอนเย็นก็กลับบ้าน
วิ่งบ้างจอดบ้าง
พอได้ใช้ก็เอาแล้ว
เนาะ
ใช่
อืม
ไม่อย่าไปคิดมาก อย่าไปโลภมาก
ขับเอง
ขับเองไปเรื่อยๆเติมน้ำมันพันหนึ่งวิ่งได้สักสิบหกสิบเจ็ดเที่ยวก็อยู่ได้แล้ว
ได้อยู่อืม อืม
ขับเอง
รถไม่มีงวดเนาะ
ครับ
แจ๋วเลย อะไรนี่ โทรศัพท์พกทีละสองเลยวะ <laughs> สู้ผมไม่ได้แล้วพก
ทีละสาม
เออสามอะไรห้าหกเครื่องหนุนผมเลย
ไม่รู้จะโทรเครื่องไหน
เมียหนึ่งเมียสองเมียสามเมียสี่ เออ อู้นี่ ถึงแล้วที่เทครับ โอ้ เอาไมโครเล็กมา เคลียร์ใช่ไหมนี่ อู้นี่ดูครับ ต้องถมสระครับแบบนี้
นี่สวยงามเลยบ้านแดงเจหมูกรอบตรัง
อู้เสียวยางนี่เนาะวิ่งแต่มีแต่คอนกรีตเลยว่ะ
วิ่งในกรุงเทพยิ่งกว่านี้อีก
โอ้
แต่มันไม่ใช่รถเราเนาะ รถเท่าแก่เนาะอันนี้เป็นรถเราเนาะ
อู้ดูมีแต่ขยะ อู้ กลับบ้านแล้วนะเฮ้ยกลับโรงงานแล้ว โอ้มีที่ขึ้นสบายเลย พอดีเป๊ะ น่าจะไม่ต้องปิดนะครับ มีอะไรที่พอจะเก็บไปขายได้ไหม โอ้นี่ มีคนมาเก็บด้วยนี่ มีเหล็กไหม อืมนี่เก็บขวด โอ้ถมสระนี่ตัวนี้ เก็บเหล็กไปขายไหม
ฮะ
เก็บเหล็กไปขาย
ไหนเหล็ก
<laughs> ถุงพลาสติกไงเก็บก็ได้
เก็บถุงพลาสติก
เออ ได้สองต่อ
นี่สังกะสีก็ขายได้นี่นี่ทำไมไม่เก็บ
เออ
ดูว่าสังกะสีตั้งเยอะ
เนี่ย นี่เก็บเลยเก็บเก็บเอออู้ได้หลายกิโลดิ
หก กูดูอ่ะเยอะแยะเลยอ่ะ
เนี่ย นี่
เนี่ย
เออ
เอาจริงเดี๋ยวนี้ผสมผสมดูอ่ะ
ใช่ นี่คนขับไมโครโกยไว้เด้อนี่เดี๋ยวใส่รถไปขาย อืม นั่นนะ
ดู
โอ้นี่
ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยเนี่ย ให้ให้ช่างเขามาทำเองเอา
เอาเรือตุเรือตุเออ โอ้ยของดีมีค่า อืม นั่นแหละ เจอกันใหม่ครับ
เออ